การสะสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข <coughs> เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญ ทำแล้วส่งไปถึงบุญญาติได้ บุญญาติที่ตายไปแล้วนานแสนนานอยู่โลกอื่นไกลแสนไกล บุญ ส่งไปถึงได้ บุญตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเราที่เราจะต้องทำ แล้วก็ทำให้มากๆแล้วก็ทำให้บ่อยๆ มีบุญมากอุปสรรคน้อย มีบุญมาก อุปสรรคน้อยมีบุญน้อยอุปสรรคมาก บุญมากก็ทำให้เกิดความสำเร็จความสำเร็จทั้งมวลมีบุญอยู่เบื้องหลัง บุญเนี่ยทำให้สำเร็จตั้งแต่เป็นพระพุทธเจ้า ความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าความเป็นพระอัครสาวก ความเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาก็ตามการบรรลุมรรคผลนิพพาน การเป็นท้าวมหาพรหมท้าวสักกะ พระเจ้าจักรพรรดิ พระราชา กษัตริย์มหาศาลเศรษฐีมหาศาล เศรษฐีทั้งหลาย รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทั้งหมดนี้สำเร็จได้ด้วยบุญ บรรลุเร็ว ก็ด้วยบุญ บรรลุเกินเป้าหมาย ก็ด้วยบุญ เพราะทำบุญเกินเป้า <coughs> บรรลุเร็วเพราะทำบุญเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำบุญ การทำบุญแล้วตามระลึกนึกถึงบุญ ได้บุญมากกว่า การทำบุญแล้ว ลืมไปคิดถึงเรื่องกลุ้มใจ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไม่ประมาท ไม่ยอมปล่อยใจไปนึกถึงเรื่องที่ทำให้ใจเศร้าหมอง เคารพในบุญ ตรึกในบุญ นึกถึงบุญ ได้ยินหลวงพ่อสอนว่า เมื่อทำบุญแล้วตามเรื่องนึกถึงบุญเป็นบุญทับทวี ทับทวี บุญที่เราทำไปแล้วเนี่ยเรานึกถึงอีกบุญก็ทับทวี เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำบุญทับทวี คือทำบุญทุกบุญให้มากๆแล้วก็ อธิษฐานนึกถึงให้ปีติใจ ในบุญและอธิษฐานจิต ให้บุญส่งผล เพราะเราอยากสำเร็จธุรกิจการค้า สำเร็จในการบรรลุธรรม อยู่แล้วสำเร็จในการสร้างบุญทอดกฐิน เราอยากจะสำเร็จอยู่แล้วก็ต้องนึกถึงบุญกฐินปีนี้ให้ได้เป็นประธานรองเถิด ได้ถวายพระทหารทุกวัน เป็นต้นบวชพระทุกวัน ทำบุญทุกวันให้หนาแน่นนั่งทุกวันแผ่เมตตาทุกวัน นึกถึงบุญอธิษฐานจิตให้ประกอบเหตุให้ได้ทำบุญ ส่วนผลของบุญนั้น เมื่อเราประกอบเหตุแล้วผลมาเอง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ประกอบเหตุ ผลของบุญก็ ไม่ <coughs> มี เพราะนั้นต้องประกอบเหตุคือทำบุญ ทำบุญให้มากๆนึกถึงบุญ แล้วก็อธิษฐานจิตให้สำเร็จในธุรกิจหน้าที่การงาน สำเร็จในการปฏิบัติธรรมในการชวนคนสร้างบารมี และในการช่วยกันทำพระพุทธศาสนาให้เจริญ อย่าให้พระพุทธศาสนาของเราต้องตกต่ำ เราเกิดมาแล้วทำพระศาสนาให้เจริญช่วยกันเผยแผ่ ช่วยกัน ทำมนุษย์โลกให้เป็นคนดีที่โลกต้องการ เปลี่ยนเขาให้เป็นสัมมาทิฏฐิให้เข้าใจ ในเรื่องบุญ ก็จะได้ ไม่ต้องไปทำบาปจะได้ไม่รับโทษ ไม่ต้องติดคุกในโลกนี้ไม่ต้องติดคุกนรกในโลกหน้า ด้วยความเป็นสัมมาทิฏฐิและละบาปบำเพ็ญบุญ ไม่ต้องมีกฎหมายก็ได้ถ้าทุกคนมีศีลห้าเป็นอย่างน้อย ไม่ต้องมีสงครามก็ได้ ถ้าทุกคนมีศีลห้า ทุกคนเข้าใจธรรมะเข้าใจบุญ เป็นสัมมาทิฏฐิ ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสแล้ว <coughs> อย่างนี้แล้วเราก็ ไม่ต้องมี ทหารไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีอาวุธทุกคนอยู่อย่างเป็นสุขเหมือนยุคพระศรีอริยเมตไตร เพราะนั้นเราก็จะต้องทำหน้าที่ ทำพระศาสนาให้เจริญปกป้องพระพุทธศาสนาด้วย ก็เป็นบุญของเราแหละ <coughs> ที่เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ได้สร้างบุญได้สร้างบารมี นึกถึงบุญบ่อยๆอธิษฐานจิตบ่อยๆ ให้ธุรกิจสมปรารถนาพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง บรรลุวิชาธรรมกายเร็วไว Case Study วันนี้คุณพ่อ เป็นโรคมะเร็งลำไส้ต้องถูกผ่าตัดถูกเย็บ ปิดทวาร เพราะวิบากกรรม ฆ่าสัตว์ทำอาหาร และวิบากกรรมที่เป็นนักเลง มีเรื่องกับคู่อริและใช้มีดแทงเข้าบริเวณท้องลำไส้ อีกกรรมหนึ่งก็คือเอาประทัด ไปใส่ไว้ในก้นสุนัขแล้วระเบิด แต่วิบากกรรมที่สูบบุหรี่ และก็ฆ่าสัตว์จึงทำให้มาเป็นมะเร็งปอดด้วย ที่พ่อ เป็นมะเร็งมากอย่างนี้ หลายเรื่องอย่างนี้และไม่ทุกข์ทรมานเพราะพ่อได้ถวายยารักษาโรคถวายยารักษาโรค ชมรมปล่อยปลาประชาใจดีของเราก็ถวายทุกวันกัน <coughs> อยากได้บุญนี้ ปล่อยปลาแล้วก็ถวายยารักษาโรคด้วยถวายพระทหารด้วย เพื่อที่จะได้ บุญนี้ท่านใดยังไม่ได้ถวายยารักษาโรคก็ทำ ท่านใด ไม่มีกระตังก็อนุโมทนาบุญกัน ครับชมรมปล่อยปลาประชาใจดีของเรา เราก็ต้องการทำบุญเอาไปตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลาย เกิดมาเพื่อ ทำบุญตัดรอนวิบากกรรมเก่าให้หมดสิ้นไม่ให้มีโอกาสส่งผลต่อไปหรือหนักเป็นเบาเบาเป็นหาย เกิดมาเพื่อสร้างบารมีสร้างความดีให้นิสัยไม่ดีหมดไป มีแต่นิสัยดี เกิดมาเพื่อให้ใจนั้นไม่เศร้าหมอง มีแต่ปีติ มีแต่ความสุข เกิดมาเพื่อไม่ให้ใจมืดมน ให้ใจใสสว่าง เนี่ยเราเกิดมา หนึ่งเพื่อสร้างบารมีใจใสสว่างสอง ให้ใจมีแต่ปีติมีแต่ความสุขสาม ให้มีแต่นิสัยดีนิสัยไม่ดีหมดไปสี่ วิบากกรรมเก่าต้องหมดไปวิบากกรรมบุญกุศลใหม่ต้องมาก เนี่ยเกิดมาเพื่ออย่างนี้ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อสร้างวิบากกรรมให้มากขึ้นเกิดมาเพื่อเศร้าหมองเกิดมาเพื่อทำนิสัยเลวไม่ใช่อย่างนั้น เราเกิดมาอย่างนี้เราก็จะต้องทบทวนกัน เราก็ปรายปรากันมาแล้วนิสัยดี ยี่สิบเอ็ดปี ฝนตกแดดออกลมพัดน้ำท่วมล้อมวัดโควิดรถติด น้ำแห้งน้ำมาก อากาศเย็นอากาศร้อนอย่างไรเราก็มาปล่อยปลากันโดยมีอังโกเป็นประธานในนามชมรมปล่อยปลาผู้ชายที่ดี